เมื่อก่อนฉันก็เคยถามเขาว่าจะปลูกไปทำไม เขาก็คงจะชอบละมั้ง <laughs> เขียวมาก ยิ้มยิ้ม มีความสุขอะดิ แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่อง
บอกแล้วจะปลูกไปทำไม พอถึงเวลาใช้เงิน ต้นไม้ก็ไม่เห็นช่วยอะไรได้เลย
ช่วยได้สิครับ เพราะต้นไม้สามารถใช้เป็นหลักประกันเงินกู้ได้แล้ว โดยเราจะประเมินที่ดินพร้อมต้นไม้เป็นหลักประกัน หากทั้งที่ดินและต้นไม้มีคุณสมบัติที่เรากำหนดไว้ เช่น ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้กู้ และมีเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินที่สามารถจำนองได้ ต้นไม้เป็นพันไม้ที่กำหนด มีอายุมากกว่า 1 ปี และสูงอย่างน้อย 2 เมตรครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
การปลูกต้นไม้ นอกจากจะช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ และได้ผลผลิตแล้ว ยังสามารถนำมาใช้เป็นหลักค้ำประกันได้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการต้นไม้หลักประกันเงินกู้ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขา หรือโทร 02 555 0555 มีที่ดินแล้ว อย่าลืมปลูกต้นไม้กันนะครับ